สวัสดีค่ะแฟนเพจวุฒิสภาและเพจ Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทย รายการเด็กไทยหัวใจประชาธิปไตยวันนี้ค่ะ เราจะไปคุยกับน้องสุธีสุชา ซึ่งเป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนนะคะ จังหวัดนนทบุรี เมื่อปีที่แล้วในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็ได้คุยกับน้องไปรอบหนึ่งแล้ว ตอนนั้นเนี่ยยังเป็นรองประธานสภาอยู่ ตอนนี้เนี่ยก็มารับตำแหน่งเป็นประธานสภาแล้วนะคะ ไปคุยกับน้องสุธีกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ คุยกันไปเมื่อ1 ปีแล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ก็เลยย้อนกลับมาถามนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยการทำงานของสภาเด็กและเยาวชนของจังหวัดนนทบุรีเนี่ยมีอะไรที่คืบหน้าไปบ้าง ต้องถามตัวของน้องสุธีก่อนนะคะว่ามารับตำแหน่งประธานสภาเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
จริงๆครับก็อย่างที่พี่อ้อบอกเลยเมื่อกี้ว่ามีการพูดคุยกันเมื่อปีที่แล้วช่วงกรกฎาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ทีนี้ประมาณช่วงพฤศจิกายนนะครับก็มีการเลือกตั้งใหม่นะครับเลือกประธานคนใหม่ก็เลย
อืม อ๋อ
สิงโตก็เลยลองลงสมัครประธานดูอะครับก็ได้รับ
อืมค่ะ
ความไว้วางใจแล้วก็ได้รับเลือกให้เป็นประธานจังหวัดนนท์ครับพี่อ้อ
อ๋อค่ะก็ถ้าตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้วจนนี่จะสิ้นเดือนตุลาแล้วก็ใกล้1ปีแล้วนะคะในการทำงาน ใน1ปีรอบ1ปีที่ผ่านมาค่ะสิงโตพอเข้ามารับตำแหน่งแล้วเนี่ย เราในฐานะเป็นผู้นำแล้ว เราได้วางโครงการอะไรหรือว่าทำอะไรไปบ้างคะสำหรับช่วง1ปีที่ผ่านมาค่ะ
ครับผมก็ช่วงที่รับตำแหน่งเนาะก็อยู่ช่วงปี65นะครับแล้วก็ดำเนินงานมาจนปี66อะครับก็กิจกรรมโครงการที่ได้วางแผนไว้แล้วก็ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วครับก็
ค่ะ อืม
ยังทิ้งในเรื่องของประเด็นพัฒนาศักยภาพ
อืม
เด็กและเยาวชนไปไม่ได้อะครับแต่ว่าในปี66เนี่ยเราก็เน้นในเรื่องของทักษะในศตวรรษที่21แล้วก็ในเรื่องของยุคดิจิทัลครับให้เด็กเขามี
ค่ะ อา ค่ะ
ความเท่าทันในเรื่องของสื่อด้วยนะครับแล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะเอาด้านแรกก่อนนะคะในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนค่ะของจังหวัดนนทบุรีเนี่ยมีกี่อำเภอแล้วก็มีกี่ตำบลนะคะ
ครับจังหวัดนนทบุรีนะครับก็มี6อำเภอครับแล้วก็45เทศบาลตำบลครับคุณพี่
อืม อ๋อค่ะแสดงว่าในการพัฒนาเครือข่ายเล่าให้ฟังนิดได้ไหมคะว่าไปทำอะไรมาบ้าง
ได้ครับก็ตัวกิจกรรมเนี้ยครับเราก็จะ เปิดพื้นที่แล้วก็เปิดโอกาสเฟ้นหาเด็กและเยาวชนจาก6อำเภอแล้วก็ 45เทศบาลตำบลเนี่ยแหละครับขึ้นมาร่วมกิจกรรมกับเราหนึ่งเลยครับเพื่อให้น้องๆเนี่ยเขาได้รู้ถึงว่าบริบทการทำงานของสภาเด็กและเยาวชนเป็นยังไงบ้างบทบาทหน้าที่โครงสร้างเป็นยังไงอะครับแล้วก็ด้วยความที่น้องอาจจะมีศักยภาพเดิมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองด้วยอยากจะลองทำกิจกรรมใหม่ๆก็เลยมาใช้พื้นที่ของเราตรงนี้ที่เราเปิดให้อะครับ
อืม ค่ะ อืม อืมค่ะ
แล้วน้องก็พัฒนาตัวเองก็เป็นเครือข่ายการทำงานในพื้นที่ขึ้นมาครับ
ค่ะมีโครงการอะไรสำคัญที่ทำแบบร่วมกันบ้างอะคะ
โครงการที่ทำร่วมกันจะเป็นโครงการจิตอาสากับ
อ๋อ
น้องๆในพื้นที่อะครับอย่างเช่นล่าสุดก็เป็นจิตอาสาเรื่องสื่อก็ทำกับน้องๆโรงเรียนศรีสังวาลนะครับซึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
น้องๆก็เป็นกลุ่ม ผู้พิการแล้วก็กลุ่มพิเศษอะครับ
อ๋อ
ใช่แต่ว่าเราก็ถือว่าน้องๆเป็นเด็กและเยาวชนของเราที่เราต้องดูแลแล้วก็ส่งเสริมเขาอยู่แล้วครับก็เลยพากันจัดกิจกรรมเรื่องสื่อให้น้องๆรู้เท่าทัน
อ๋อ
ในเรื่องของภัยออนไลน์อย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ค่ะ อ๋อ แล้วเราไปสอนยังไงมีต้อง น้องเนี่ยเป็น มีความพิเศษอยู่แล้วเนี่ยดังนั้นเราก็ต้องเตรียมที่จะไปสอนน้องๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมทำยังไงอะคะวิธีการ
ใช่จริงๆรูปแบบกิจกรรมอะครับเราก็ต้องปรับให้เข้ากับผู้เรียนเนาะอย่างน้องๆกลุ่มนี้ครับต้องบอกเลยว่าถึงน้องๆจะมีความพิเศษแต่ว่าสิ่งสำคัญคือน้องเขาก็สามารถรับรู้แล้วก็เรียนรู้ได้กับเด็กทั่วๆไปเลยครับไม่ได้มีความแตกต่างอะไรเลยใช่ก็
อืม อืม ค่ะ อืม
แต่รูปแบบกิจกรรมอาจจะติดขัดตรงในเรื่องของการเคลื่อนไหวครับอาจจะเคลื่อนไหวได้ค่อนข้างช้าหรือว่าอาจจะต้องช่วยน้องๆในการเคลื่อนที่ทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่
อา อ๋อ ค่ะ
สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่ได้คือน้องๆได้รอยยิ้มแล้วก็ได้รับความสนุกสนาน
อืม
ทุกคนอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ อืม
ดีใจกับน้องๆครับ
ค่ะอันนี้เป็นเรื่องของการพัฒนาศักยภาพแล้วก็ไปทำกิจกรรมนะคะร่วมกับน้องๆในพื้นที่แล้วเรื่องที่2นะคะส่งเสริมในเรื่องของการเรียนรู้ศตวรรษที่21เนี่ยเป็นยังไงคะ
ครับก็อันนี้ก็จะให้น้องๆเนี่ยได้มาฝึกทักษะที่สำคัญกับการดำรงชีวิตอะครับอย่างเช่นทักษะการทำงานเป็นทีม
อืม อา
ทักษะการอยู่ร่วมกันในสังคมหรือว่าทักษะ ในเรื่องของการทำงานเฉพาะทางเช่นการใช้เทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
ใช่มีการ สอนเรื่องของแพลตฟอร์มใหม่ๆเช่น TikTok อะไรเงี้ยให้น้องเขาสามารถที่จะ
อืม
เป็นผู้ผลิตสื่อเองได้หรือว่าสามารถที่จะนำทักษะตรงนี้ไปต่อยอดกับการเรียนได้ด้วยการออกแบบ
อืม
Canva อะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ ก็เป็น สิ่งที่ต้องมีในศตวรรษที่21นะคะก็เรื่องของการเทคโนโลยีหรือว่าเครื่องมือในยุคนี้นะคะที่ต้องนำมาใช้
ใช่ครับ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมแล้วด้านต่อมาด้านที่3นี่คือเรื่องของรู้เท่าทันสื่อเหรอคะเมื่อสักครู่
อ๋อรู้เท่าทันสื่อครับก็อันนี้ก็จะให้น้องๆเนี่ยเขารู้ถึงว่าการใช้เทคโนโลยีเนาะอย่างเด็กในยุคปัจจุบันนะครับเขาจะคลุกคลีกับ แอปพลิเคชันหลากหลายไม่ว่าจะเป็น Facebook
อืม ค่ะ
Instagram หรือว่า TikTok อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าด้วย วุฒิภาวะของน้องๆเนี่ยการที่จะรู้เท่าทัน มิจฉาชีพหรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าแชทหลอกโมเดลลิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับน้องอาจจะ
อืม
บางทีด้วยความที่เราอาจจะมีประสบการณ์บางส่วนแต่ว่าพอเราเจอเหตุการณ์จริงๆอะครับน้องอาจจะแบบ
ค่ะ
ประมาทหรือว่า
อืม
ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับเราก็เลยอยากจะให้น้องๆเนี่ยได้รู้เท่าทันถึงภัยตรงนี้อะครับ
ค่ะ แล้วในการทำงานนี่เรากระจายลงไปทั่วทุกเทศบาลตำบลแล้วก็ในทุกอำเภอเลยไหมคะในการทำงานอะ
ใช่ จริงๆเราพยายามกระจายลงไปให้ครบทุกพื้นที่นะครับคุณพี่แต่ว่า
ค่ะ
อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเข้าถึงเด็ก
อืม
ทุกพื้นที่อาจจะไม่ได้ครบ100%แต่ว่าส่วนใหญ่ก็80%ก็ได้น้องๆจากพื้นที่ขึ้นมาร่วมกิจกรรมครับ
ค่ะ และหลักการทำงานของสิงโตเองนะคะในช่วง1ปีขึ้นมาเนี่ยที่เป็นประธานสภานะคะเราต้องปรับบทบาทของเรายังไงบ้างไหมคะเพราะว่าต้องดูพื้นที่กว้างขึ้นแล้วก็รับผิดชอบมากขึ้น
อ๋อจริงๆ ต้องปรับเยอะอยู่เหมือนกันครับคุณพี่เพราะว่า
ค่ะ อืม
ด้วยความรับผิดชอบเราเยอะขึ้นอย่างเงี้ยครับเราจะต้องบริหารจัดการเวลาตัวเองก่อนเลยสิ่งสำคัญนะครับ
อืม ค่ะ
ผู้นำส่วนใหญ่จะติดปัญหาเรื่องการบริหารจัดการเวลาอะไรเงี้ยครับทั้ง
<chuckles> ค่ะ
การเรียนด้วยการทำงานเพื่อสังคมด้วยหรือการใช้ชีวิตประจำวันด้วยอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องหาจุด
อืม
balance หรือว่าการทำงานกับ
อืม
ชีวิตประจำวันเนี่ยอาจจะต้องไม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากเกินไปอาจจะต้องบริหารจัดการความสมดุลของชีวิตด้วยครับคุณพี่
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะอันนี้คือเรื่องของการจัดการเวลาและในเรื่องของการบริหารคนคุยกับทีมงานเนี่ยเรามีหลักการยังไงบ้างคะ
ครับก็ในเรื่องของการทำงานเป็นทีมการคุยกับเพื่อนๆนะครับเราอาจจะ เน้นในเรื่องของการประชุมครับคุณพี่มีการพูดคุยกันบ่อยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สะดวกมาประชุม
อืม ค่ะ
onsite อาจจะต้องในยุคใหม่แล้วเนาะเราอาจจะต้อง
อืม
นำเทคโนโลยีมาใช้อาจจะมีการประชุม Google Meeting หรือว่ามีการพูดคุยผ่านไลน์กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ใช่หรือว่ามีใช้การใช้ Discord ด้วยน้องๆจะใช้ Discord ในการสื่อสารส่วนใหญ่เด็กวัยรุ่นเขาจะใช้
อา
เล่นเกมเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะมาใช้ Discord ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์โดยการที่เอามาประชุมด้วยอะไรเงี้ยครับคุยงานด้วย
อืม อ๋อค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วในการทำงานร่วมกับเพื่อนๆเนี่ยมันมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
อ๋อจริงๆการทำงานทุกอย่าง <laughs> มีอุปสรรคแน่นอนคุณพี่ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นอุปสรรคถึงขั้นใหญ่โตจนเราทำงานไม่ได้เลย
อืม ค่ะ อืม
ใช่แต่ว่าปัญหาที่เจอของที่ทำงาน
ค่ะอย่างยกตัวอย่างเช่น
สิงโตในหนึ่งปี เช่นในเรื่องของ ความเห็นที่ไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนบางทีการสื่อสารเราใช้
อ๋อ
message ทางเดียวแต่ว่าการตีความของทีมอาจจะตีความผิดไปหรือว่าเข้าใจคลาดเคลื่อนกันอะไรเงี้ยครับก็เลยมีวิธีแก้ไขโดยที่ว่า
อืม อืม ค่ะ
อาจจะต้องพูดคุยกันมากขึ้นหรือว่าอาจจะต้องเน้นการ
อืมค่ะ
อ่าคุยตรงประเด็นเนาะ
สื่อสารสองทางนะคะ
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยพิมพ์ LINE ไปเนี่ยข้อความตัวหนังสือกับการพูดน้ำเสียงนี่มันก็แตกต่างกันนะคะในคนรับสาร
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะเรื่องของการสื่อสารให้เข้าถึงยังไงนะคะแล้วในส่วนของ การเรียนบ้างตัวสิงโตเองตอนนี้อยู่เรียนอยู่ที่ไหนแล้วก็เรียนด้านไหนอะคะ
ตอนนี้สิงโตเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับอยู่คณะสังคมศาสตร์ครับภาควิชา
ค่ะ อืม
รัฐศาสตร์เอกการเมืองการปกครองครับ
อ๋อค่ะเหมือนเคยคุยว่าที่เรียนด้านนี้เพราะว่าก็วางอนาคตเอาไว้ใช่ไหมคะว่าจบลงไปจบไปเนี่ยจะไปทำงานด้านของการเมืองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็มีแอบเล็งๆไว้อยู่ครับ
อืม อา ค่ะ แล้วเวลาการเรียนเนี่ย ตอนนี้อยู่ปี2ใช่ไหมคะ กับการทำงานเมื่อสักครู่
อ่า ครับตอนนี้ปี3 แล้วครับคุณพี่
ปี 3 ปี 3
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ เราจัดสรรเวลายังไงคะที่บอกว่าต้อง balance ให้ได้เนี่ยค่ะสำหรับสิงโตเองเนี่ย คือใช้เวลายังไงบ้างคะตรงนี้ในการแบ่งเรื่องของการเรียนแล้วก็เรื่องของการมาทำงาน
ใช่ครับก็หลักๆอะครับเราอาจจะต้อง ดูเมนหลักของชีวิตเนาะว่าเราอาจจะต้องมีหน้าที่เรียนก่อนอะไรเงี้ยครับบางที
อืม
เราอาจจะต้อง ลงเวลาเรียนไว้ก่อนนะครับคุณพี่หมายถึงว่าถ้ามีกิจกรรมมาเนี่ยอาจจะต้องเลิกเรียนก่อนแต่ว่า
อืม
มีช่วงไหนที่เราว่างสมมติว่าเราเรียนครึ่งวันเช้าแต่ว่าช่วงบ่ายมีกิจกรรมเราก็ไปทำ
ค่ะ อืม
ระหว่างวันเราสามารถไปทำได้อะไรเงี้ยครับคุณพี่หรือว่า
ค่ะ
เราอาจจะลาเรียนให้น้อยที่สุดอะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะไม่ให้ขาดเรียนมากเกินไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลำดับความสำคัญของกิจกรรมอะไรเงี้ยครับว่า
อืม ค่ะ
ถ้าสำคัญเร่งด่วนจริงๆเราอาจจะเข้าร่วมอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าไม่สำคัญอาจจะให้ผู้แทนไปไหมหรือว่าให้ชวนเพื่อนๆไปร่วมแทนอะไรเงี้ยเพื่อที่จะ
อืม อ๋อค่ะ
สลับหมุนเวียนกันไม่ให้แบบว่าหนักสิงโตเกินไปอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะ ถามถึงในการทำงานกลุ่มบ้างนะคะ ที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นใกล้กรุงเทพมากเลยนะคะดังนั้นเนี่ยงานกิจกรรมต่างๆจากหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้ามาที่สภาเด็กและเยาวชนนี่เยอะไหมคะ
อ๋อสำหรับนนท์ค่อนข้างเยอะเลยครับคุณพี่เพราะว่า
อืม ค่ะ
นนทบุรีติดกับกระทรวงสาธารณสุขติดกับสำนักงานปปชแล้วก็
เออนั่นน่ะสิคะ เรียกว่าสำนักงานราชการนี่ก็ตั้งอยู่ที่นนท่บุรีหมดเลยค่ะ
ใช ครับ ใช่ครับใช่แล้วก็โซนกรุงเทพก็มี
ค่ะ อืม
เชิญเราไปร่วมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะที่ผ่านมาเราทำกับหน่วยงานไหนบ้างคะกิจกรรมที่ ไปประชุมร่วมหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันอะค่ะ
ครับก็อย่างที่สำคัญเลยครับหน่วยงานหลักก็คือทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
อืมอันนี้เป็นหลักอยู่แล้วค่ะอา
ใช่นี่เป็นหลักครับกรมกิจการเด็ก แล้วก็จะมีหน่วยงานจริงๆวุฒิสภาก็ได้ไปร่วมหลายกิจกรรมอยู่นะครับไปดูสถานที่ดูรัฐสภาแล้วก็ไป
ค่ะ อา ค่ะ อ๋อ
ร่วมโครงการของ
งานเข้าค่ายใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับร่วมของ
อืม
SPDL ที่เป็นหลักสูตรพัฒนาศักยภาพผู้นำเนี่ยแล้วก็ส่งเด็กไปร่วมอยู่เหมือนกันครับคุณพี่
อืม ค่ะ
ใช่แล้วก็ภาคีเครือข่ายภาคเอกชน NGO อย่างเงี้ยแล้วก็ไปร่วมค่อนข้างหลากหลายเลยครับคุณพี่
อา ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วมองศักยภาพของสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดนนทบุรีอะค่ะ ในภาพที่สิงโตมองเนี่ยว่าศักยภาพเด็กเยาวชนเนี่ยค่ะมัน สามารถจะพัฒนาไปได้ไกลมากกว่านี้อีกไหมหรือว่าอยากจะพัฒนาด้านไหนต่อในปีหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับจริงๆนี่คุณพี่ถามตรงประเด็นเลยนะครับเพราะช่วงนี้กำลังเตรียมแผนเลย
อือฮึ อ๋อค่ะ
เตรียมแผนเข้า67พอดีอะครับ
อาค่ะ
ใช่จริงๆในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพอะครับ เป็นเรื่องที่ไม่สามารถหยุด
อืม
อยู่กับที่ได้จะต้อง
ค่ะ
มีการพัฒนาตลอดเวลาซึ่งสำหรับมุมมองของสภาเด็กจังหวัดนนท์นะครับก็มองว่า ควรที่จะพัฒนาต่อไปอีก หรือว่าน้องๆก็มีศักยภาพที่จะ
อืม
upskill ได้มากกว่าเดิมอะครับ
อืม
ใช่เราก็มีการใช้กระบวนการในเรื่องของการ
ค่ะ
feedback หรือว่าถอดบทเรียนในแต่ละกิจกรรมโครงการว่า
อ๋อ
ถ้าหาจุดบกพร่อง แล้วก็นำจุดบกพร่องตรงนี้ครับ มาพัฒนาในงานต่อไป
อืม
ซึ่งน้องๆเขาก็เรียนรู้แล้วก็ใช้ feedback ตรงนี้ครับมาพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ
อา
ใช่ครับ
ค่ะนี่กำลังวางแผนงานของปีหน้าเลยนะคะ
ใช่ครับ
อืม ค่ะ แล้วมีแผนงานที่พอจะออกมาเล่าได้บ้างหรือยังนอกจากเรื่องของการพัฒนาศักยภาพเด็กแล้วก็เยาวชนน่ะค่ะ
ครับก็ในปี 67 นะครับ
อืม
เรื่องที่เป็นวาระเร่งด่วนตอนนี้ที่เข้ามาในเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
อ๋อ
ทุกภาคส่วนเริ่มให้ความสำคัญ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นกับเด็กแล้วมีความสูญเสียทันที
อืม
มันจะแตกต่างจากเรื่องยาเสพติด
ค่ะ
หรือว่าตั้งครรภ์ที่อย่างน้อยๆมันอาจจะไม่ได้เกิดการสูญเสียโดยทันทีแต่ว่าเรื่องอุบัติเหตุท้องถนนถ้า
อืม ค่ะ
เด็กใช้รถใช้ถนนประมาท
ทั้งบาดเจ็บเสียชีวิตได้
ถูกต้องครับ แล้วก็
ค่ะอืม
อีกสำคัญหนึ่งครับ สถิติของเด็กและเยาวชนที่เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มมากขึ้น จากการใช้รถใช้ถนนเนี่ยครับ
อืม
ก็เลย
ค่ะ
เป็นเรื่องที่อาจจะต้องยกมาอันดับหนึ่งในปี 67 ครับคุณพี่
อ๋อ ค่ะอ๋อก็มีงานตัวนี้ขึ้นมานะคะอันดับหนึ่งเลยในปีหน้า
ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วตัวอื่นเนี่ยมีอีกไหมคะ
ตัวอื่นก็จะเป็นในเรื่องของสุขภาพครับ เป็นในเรื่อง
อืม
โรคไม่ติดต่อเรื้อรังอะไรเงี้ยครับ ที่ ก็มีสถิติกลุ่มน้องๆเยาวชนเหมือนกันที่อาจจะป่วยเป็นโรคเบาหวานค่อนข้างเยอะโรคความดันโรคอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
หรือมีภาวะอ้วนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ใช่ อันนี้ก็ต้องแบบอยากจะต้องให้พวกเรา มีการส่งเสริม แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของ เด็กและเยาวชนนะครับ
อืม
อยากให้ดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น แล้วก็เพื่อป้องห่างไกลจากโรค
อ๋อ
ต่างๆ เหล่านี้ที่สิงโตเกริ่นไปเมื่อสักครู่ครับ
ค่ะซึ่งเล่าถึงการทำงานร่วมกันนะคะในการวางแผนการทำงานค่ะ เราบริหารจัดการยังไงคะ รับฟังของแต่ละอำเภอขึ้นมาแล้วมาประชุมกันหรือมีวิธีการยังไงคะ
ครับของอันเนี้ยครับก็จะมีการประชุมสามัญประจำปีครับทุกๆปีแล้วก็จะเรียกผู้แทนจากแต่ละอำเภอขึ้นมาประชุมอะครับแล้วก็แต่ละอำเภอเนี่ยเขาก็จะมีข้อเสนอของเด็กและเยาวชนขึ้นมาเสนอระดับจังหวัดอีกทีหนึ่งอะครับแล้วก็เราก็มากลั่นกรองดูว่า
อืม อ๋อ อ๋อ ค่ะ
น้องๆเยาวชนในจังหวัดอะครับต้องการเน้นในเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมหรือว่าต้องการให้เราส่งเสริมสนับสนุนไปร่วมงานจัดกิจกรรมอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีผู้แทนของน้องๆสภานักเรียนด้วยครับ
อืม อ๋อ
ในจังหวัดนะครับ
เป็นเครือข่ายเราด้วยนะคะของ
ใช่ครับ
สภานักเรียนนะคะ อืม
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นเครือข่ายใหญ่เลยนะคะ ของทางสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดนนท์
ใช่ครับคุณพี่
ค่ะ สุดท้ายตอนนี้เนี่ยเราก็มีรัฐบาลใหม่มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าฝากถึงทางรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะในเรื่องของเด็กและเยาวชนค่ะสิงโตอยากจะฝากอะไรไปถึงคะ
จริงๆในเรื่องของ ที่อยากจะฝากทางรัฐบาลนะครับก็
อืม
เรื่องแรกครับเป็นในเรื่องของการส่งเสริมการทำงานของเด็กและเยาวชนนะครับเพราะว่า จริงๆมีน้องๆเยาวชนที่เขามีศักยภาพมีความสามารถค่อนข้างเยอะครับแต่ว่ายังขาดการสนับสนุนในเรื่องของอาจจะเป็นการทำงานในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยครับที่
อืม อืมค่ะ
น้องๆเขามี power แต่ว่าบางทีเขารวมกลุ่มกันแต่ว่าเขาไม่มีสังกัดองค์กรอะไรเงี้ยครับบางทีเขาก็ทำงานในพื้นที่ลำบากแต่เราก็เข้าไปช่วยน้องๆกลุ่มนี้อยู่ครับแต่ถ้า
อา อืม อา
รัฐบาลมีแนวทางในการส่งเสริมน้องๆกลุ่มที่มีความสามารถอยากทำงานในพื้นที่ทำงานเพื่อสังคมอย่างเงี้ยครับก็จะเป็น
อืม ค่ะ
power หนึ่งให้น้องๆเขามีโอกาสเข้ามามากมากกว่าที่เราดึงเขามาจอยงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของงบประมาณอะไรเงี้ยครับที่จะเป็นหรือว่าแหล่งทรัพยากรต่างๆเนี่ยครับบางที
อืม ค่ะ
ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนอะว่าทรัพยากรตรงนี้ก็ค่อนข้างสำคัญที่จะ
อืม
ขับเคลื่อนงานนะครับแต่ว่าน้องๆเยาวชน ของนนทบุรีครับเขาไม่ได้มองตัวทรัพยากรนี้หรอกครับแต่ว่า
อืม
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนงานในพื้นที่ให้มันเกิดผลลัพธ์หรือว่าเกิดศักยภาพมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่เนี่ยเรื่องนี้ที่อยากจะเน้น
เพราะว่า
ในเรื่องของการทำงานด้านเด็ก
จริงๆก็ต้องยอมรับว่าในส่วนของคนที่ทำสภาเด็กและเยาวชนนะคะทุกคนก็ไม่ได้มีผลค่าตอบแทนอะไรแต่ว่าบางพื้นที่นี่ห่างไกลกันจริงๆนะคะ ในการที่จะเดินทางเสียค่าเดินทางเข้ามาแล้วก็ร่วมกิจกรรมก็ค่อนข้างเป็นปัญหาอยู่ในหลายพื้นที่เหมือนกันนะคะตรงนี้
ใช่ครับผมนนทบุรีก็เนี่ยโซนไทรน้อยโซนบางใหญ่บางบัวทองเนี่ยจะห่างจากอำเภอเมืองค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะก็ไกลเหมือ่นกัน
ใช ถึงจะเป็นจังหวัดที่ไม่ใหญ่มากแต่ว่า <laughs> อาณาเขตการห่างก่อนน้องจะเข้ามาในเมืองน้องก็บอกว่าค่อนข้างยากบางทีก็ไม่ได้มีรถไฟฟ้าไปถึงหรือว่ารถประจำทางถึงอะไรเงี้ยก็ต้องนั่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
รถ
อืม
มาอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
เอาจริงๆก็คือเรื่องของงบประมาณของที่มาสนับสนุนสภาเด็กและเยาวชนนะคะมันยังคงเดิมหรือว่า ยังไม่เปลี่ยนแปลงหรือเปล่าคะถึงเป็นที่มาว่าน่าจะแบบมีสนับสนุนเพิ่มมากขึ้นตรงนี้ด้วย
ใช่ครับจริงๆถ้าน้องสิงโตลองดูข้อมูลนะครับจริงๆงบของสภาเด็กเนี่ยจะค่อนข้างน้อยกว่าทุกหน่วยเลย
อืม อืมค่ะ
ใช่นี่ไม่แน่ใจว่าระบบเป็นยังไงแต่ว่าเห็นฟังจากหลายๆพื้นที่มาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน้อยน้อยกว่าหน่วยอื่นๆแล้วก็บางทีอาจจะไม่เพียงพอกับน้องๆที่แบบบางทีเราจัดงานขนาดใหญ่เนี่ยครับแล้วงบด้วยงบเราจำกัด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา
ใช่ก็อาจจะไม่เพียงพอแต่ว่าน้องๆก็มีศักยภาพนะครับคุณพี่ก็อาจจะ
ใช่ค่ะเห็นน้องทุกคนพยายามกันนะคะ
มีการ ใช่ขอสปอนเซอร์บ้างขอภาคเอกชนอะไรเงี้ยครับน้องเขาก็แสดงสปิริตเต็มที่
ค่ะ อืม ค่ะ อาค่ะ
ใช่ครับ
ก็เป็นเสียงเล็กๆเสียงหนึ่งนะคะที่ส่งไปถึงรัฐบาลและก็ผู้เกี่ยวข้องนะคะให้มาหนุนเสริมในเรื่องที่ยังขาดอยู่ตรงนี้นะคะค่ะสุดท้ายสิงโตอยากจะฝากถึงน้องๆบ้างอยากให้เชิญชวนมาทำกิจกรรมของสภาเด็กและเยาวชนจะเข้าร่วมได้ยังไงติดต่อได้ยังไงคะ
ครับก็ฝากถึงน้องๆนะครับที่สนใจอยากจะทำกิจกรรมเพื่อสังคมอยากจะกิจกรรมสร้างสรรค์ เด็กและเยาวชนเพื่อเด็กและเยาวชนด้วยกันนะครับก็อยากจะให้ลองดูองค์กรของสภาเด็กและเยาวชนเป็น องค์กรหนึ่งหรือเป็นพื้นที่หนึ่งที่อยากจะเปิดโอกาสให้น้องๆได้ทำกิจกรรมในพื้นที่โดยถ้าน้องสนใจอะครับทุกๆคนเป็นสมาชิกของสภาเด็กและเยาวชนโดยกำเนิดอยู่แล้วครับก็จะสังกัดอยู่ที่เทศบาลตำบลตามทะเบียนบ้านที่น้องอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ใช่ครับสามารถที่จะติดต่อเทศบาลตำบลหรือว่าสามารถที่จะติดต่อทางเพจของสภาเด็กเยาวชนจังหวัดทุกจังหวัดได้เลยครับว่า
อืม ค่ะ
น้องๆอยู่ในเขตพื้นที่ไหนสามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ
ค่ะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะสิงโตคะที่มาพูดคุยกันแล้วก็ให้ข้อมูลดีๆด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ